สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลในโอกาสวันเอกราชของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระท่านนายลุย อีนาซิล ลูลา ดาซิลวาประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลกรุงบราซิเลียในโอกาสวันเอกราชของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวบราซิลสืบไป เป็นที่น่ายินดีที่สัมพันธไมตรีที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยและสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆอันยังประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการลงทุนวัฒนธรรมและการพัฒนาทางการเกษตรให้เพิ่มพูนต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีนำนางสาวชลิตาชมเกตแก้วจากหน่วยวิจัยโรคเขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลผู้ได้รับทุนสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลใน Trinity College Cambridge ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพณ Trinity College Cambridge สหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนำผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานณต่างประเทศดังนี้ นางสาวนภสิริพุทธันบุตรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นายประนัยเดชเฮงสวัสดิ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นายปิยวัฒน์คันธโกวิทคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายสรุตชาววณิชคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล นายเศรษฐนันท์จารุเกษมกิจคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิและผู้เกี่ยวข้องร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องเพื่อผ่าตัดรักษาและทำหมันสุนัขของประชาชนซึ่งการทำหมันสุนัขถือเป็นการคุมกำเนิดถาวรช่วยควบคุมการขยายพันธุ์ได้ดีที่สุด และลดการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ในการนี้ทรงตรวจความพร้อมและประสิทธิภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือสำหรับการทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์และทรงให้ยานำสลบและยาสลบแก่สุนัขผ่านทางหลอดเลือดโดยทรงพิจารณาตามความเหมาะสมของสุนัขที่เข้ารับการผ่าตัดวันนี้เป็นสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกชื่อข้าวสวยอายุหนึ่งปีเพศเมียน้ำหนักเจ็ดกิโลกรัมเข้ารับการผ่าตัดทำหมันและสุนัขพันธุ์ผสมชื่อฟู่ฟู่อายุแปดปีเพศเมียน้ำหนัก แปดจุดแปด กิโลกรัมเข้ารับการผ่าตัดรักษาโรคมดลูกอักเสบ สำหรับวิสัญญีสัตวแพทย์ถือเป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างมากในกระบวนการผ่าตัดเพื่อทำให้สัตว์ป่วยสลบไม่รู้สึกตัวแต่ยังยังคงมีการทำงานของระบบหายใจเป็นปกติช่วยให้สัตว์ไม่เกิดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัดที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบต่างๆทั้งทางร่างกายและสภาวะจิตใจ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงตระหนักถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าและมีพระประสงค์ให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนมีสุขภาพที่ดีปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คนเพื่อสร้างความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีให้แก่ประชาชนตามแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ทั้งนี้เนื่องในวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลก ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพื่อรณรงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานขอเชิญชวนประชาชนนำสัตว์เลี้ยงเข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทุกแห่งทุกวันในเวลาทำการตลอดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่สอง ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ภาคเช้ามีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนสามคนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับปริญญาบัตรจำนวน ห้าร้อยหกสิบสอง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเน้นการบูรณาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น การผลิตและพัฒนาครู ยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการสร้างบัณฑิต และพัฒนากำลังคนทุกช่วงวัย และพัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาท้องถิ่น ทางด้านการศึกษาเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สู่การพลิกโฉมการพัฒนาบุคคล สังคมและชุมชนเชิงพื้นที่ต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่ ภาคบ่ายเป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาดุษฎีบัณฑิตเกียรติมศักดิ์จำนวนสามคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรจำนวน ห้าร้อยสามสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและชุมชนอื่น โดยกำหนดเป็นแผนยุทธศาสตร์ระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การพัฒนาท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ที่ สอง การพัฒนาครู ยุทธศาสตร์ที่ สาม การยกระดับคุณภาพการศึกษา และยุทธศาสตร์ที่ สี่ การบริหารจัดการและเน้นการพัฒนาการบริหารทุกด้าน เพื่อมุ่งสู่การเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศเพื่อนบ้าน
วิทยาลัยราชภัฏสืบไป
จบข่าวในพระราชสำนักนะครับกลับมาติดตามที่คุณเจษฎาและคุณบัญญิสา ผมจิรนัยมีชัย สวัสดีครับ